คุณหมอบอกว่าฮอร์โมนทำงานผิดปกติ การมี รอบเดือนมาก มีทั้งหมด7วันนะคะ มีมากอยู่3วัน ช่วง3วันเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลย ต้องใส่แพมเพิร์สคนโตค่ะ ต้องใส่แพมเพิร์สของคนโต
อืม
ช่วงที่มันมีรอบเหมือนคนถ่ายท้องค่ะเขาออกมาเป็นลิ่มออกมาพลุดแล้วก็เป็นโจ๊กลิ่มออกมาพุดเป็นโจ๊กเป็นอย่างนั้นค่ะ
โอ้
เลือดออกเยอะมากค่ะ เลือดออกเยอะมาก ตอนนั้นที่ว่าทำไมถึงฝ้าเยอะ ทำไมถึงผิวก้านดำก้าน ตากแดดด้วย1ส่วน แต่จริงๆแล้วฝ้าที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดมาจากเลือดลมภายในไม่ดีค่ะ เลือดลมภายในไม่ดีค่ะ แต่ตั้งแต่ได้ดื่มผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์นะคะ คุณแม่เหน่งเชื่อไหมคะ3วันแรกเห็นฝ้าจางลงค่ะ จริงๆค่ะ3วันแรกค่ะ เห็นฝ้าจางลงอุ้ยจากที่มันเคยหนาหนา มันเคยหนาหนาค่ะ มันจางลงแล้วอ่ะพอ15วัน มันมีความตื่นเต้นในผลลัพธ์ค่ะทำคลิปวิดีโอลงค่ะทำคลิปวิดีโอลง มีความตื่นเต้นในผลลัพธ์มากเลยค่ะ เอาลงไปแชร์ให้เพื่อนได้รู้และคลิปนั้นก็ได้เปิดใจเพื่อนมาดื่มกินผลิตภัณฑ์อีกค่ะ